สำหรับต่อนนี้ไป ขอท่านทั้งหลาย ตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้น เป็นตามลำดับไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้ว จากคำสอนที่สอนมาในอันดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังมีปฏิปทาหรืออารมณ์ใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่การคำสอน เพราะว่าเวลาการผ่านมามาก ก็ยังมีอีกหลายท่าน ที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนัก ทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการการรับอบรมในการเจริญพระกรรมฐานก็ดี การอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดี เวลาการผ่านมานับเป็นปี แม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจารสมาธิก็ไม่สามารถจะทรงได้ เป็นที่น่าเสียดายของการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่ง ฉะนั้น ต่อจากนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุและสมณเณร จงมีความตั้งใจดี อย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เพื่อหวังความดี ความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบถ้วน ภิกษุบางรุ่น รับคำสอนมาหลายๆรอบ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่ สามารถก้าวหน้าเลยท่านไปมาก อาการอย่างนี้เป็นที่น่าละอายมาก เพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เราเป็นปูชนียบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิปทาที่เขาควรจะแก่การบูชา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบไปด้วยกิเลส มิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่ง ถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้ว ท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควร อันนี้ก็ต้องขออาราธนาท่านสึกออกไปจากขอบเขตของพระพุทธศาสนา เพราะว่าท่านเป็นอภัพพบุคคลไม่ควรจะผ้ากาสาวพัส แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกัน ระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่ แต่แสดงให้อาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู คือฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็จะขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัธยาศัย ทั้งนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนา ต่อแต่นี้ไปก็มาตั้งใจกันเสียใหม่ อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะ และก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตตัปปะ คือมีความละอายต่อความชั่ว เกรงกลัวผลของความชั่ว แต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็แสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบเขตของพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นอลัชชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไร เสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นฆราวาส ต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสดับ เมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้ เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกันไม่มี เพราะพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยง้อคนเลว อย่างพระชนะซึ่งเป็นสายชาติ นำองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถออกสู่มหาภิเนษกรม แต่ว่าพระชนะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแล และในตอนหลังก็สั่งให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์คือไม่คบหาสมาคมด้วย นี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องประคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการ จะง้อกันเพื่อประโยชน์อะไร เขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ออกไปนอกสถานที่ การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้น วันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆ ตามที่โบราณอาจารย์พระอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมา สืบสวนกันเป็นลำดับ อันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอานาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน ถ้าอานาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จพระชินวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเป็นอันดับต้นของกรรมฐานอื่นๆ ตอนนี้สำหรับอานาปานุสติกรรมฐาน ก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้ง ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวัน จำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่า สำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่ จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดี คำสอนใดก็ตามทีที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ เพราะว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่ จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระเบียบและวินัย มีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่า กลับทำตาเป็นตากระทู้หูเป็นหูกระทะ ไม่สนใจกับระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่าน จงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ นั่นนอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังมียิ่งไปกว่านี้ ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนควรจะเชื่อได้ อันนี้ก็จะยกกันไป รู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสีย ถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกเถอะว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิปทาขององค์สมเด็จพระจินสี อย่างพระวักกลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรม เป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้ชิดทุกวันสิ้นเวลาสามปี แต่ถ้าว่าพระวักกลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักกลิไม่เอาไหน สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวักกลิออกจากสำนัก นี่จงจำไว้ด้วยว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลว เขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จพระจินสีก็เช่นเดียวกัน นี่ขอบรรดาภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัว ที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนจะเพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัว แล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยง มันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาอันสมควร ความจริงเราให้โอกาสกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไป จงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดี ในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดี กลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้ อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอานาปานุสติกรรมฐาน อย่าลืมนะ ผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอานาปานุสติกรรมฐาน ผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากละโมบโลภมากในลาภสักการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควร พระประกอบอาชีพไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการ ประกอบอาชีพก็เป็นความโลภ เมื่ออยากจะโลภบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไม อยู่เป็นฆราวาสโลภได้ตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธหรือความพยาบาทการอิจฉาริษยาบุคคลอื่น แม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งๆที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำอะไร ก็ร้อนตัวกันไปเอง คิดว่าทำหาครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนโน้นบ้างส่วนนี้บ้าง ดีก็ด่าชั่วก็ด่า อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตคิดอย่างนี้ และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญ ถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็แสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลว ใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งฆราวาสชาวบ้านก็รู้เกือบจะหมดประเทศแล้ว ถ้าตัวของตัวเองยังไม่รู้ก็เลวเกินไป สำหรับอานาปานสติกรรมฐาน ผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิริยาบถที่ทรงอยู่ จำไว้ดีด้วยนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอิริยาบถที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเลวไม่ได้ จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเลวตรงไหน จะกินอยู่ก็ดี จะเดินอยู่ก็ดี จะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอานาปานสติกรรมฐานไว้เป็นปกติ จำได้ไหม แล้วก็ลองคิดดูทีเดียวว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอานาปานสติกรรมฐานไว้เป็นปกติ จิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วว่าจิตดวงนี้มันจะเอาอารมณ์เลวมาจากไหน อกุศลกรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจิตได้ โปรดจำไว้ด้วยว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จงทำเป็นปกติ นี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับ แต่ว่าใจยังตื่นอยู่ ให้เอาจิตกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้เสมอ เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกัน จิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้ด้วย บางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไป แต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้ว มันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัว ระยะเวลาใหม่ๆมันก็จะลืมบ้างถ้าเราตั้งใจไว้ ทรงสติสัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่ง ถ้าเราจะกำหนดรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนา แม้แต่ท่านที่เจริญวิปัสสนาญาณก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออก การเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบความเป็นอรหันต์ และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออก แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสแก่พระสารีบุตร ว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เราเองก็เป็นผู้มากไปด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขาร คือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นต้น เราทรงอาชาในอานาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟีน ซึ่งเป็นยาระงับปวดจะเป็นยาระงับเวทนา อานาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงอย่าละ ต่อจากนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ ว่าพระเณรองค์ใดก็ดี อุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเลวทำเลวคิดเลว แสดงการเลวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จำไว้ให้ดีนะ ว่าปีต่อไประยะต่อไปนี้มีความจำเป็น ที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิปทาหนัก เพราะว่า เวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยี ถ้าพระเณรอุบาสกอุบาสิกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วย อย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบวินัยจะมาจากไหนไม่สำคัญ มีฐานะเช่นใดไม่สำคัญ มีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยมีความสะอาดมัธยัสถ์หมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไป ระมัดระวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั้นไม่อยู่ ตอนนี้ไป แต่หากว่าเห็นว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาเป็นของไม่ยากเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ หากว่าทุกท่านมีความขยันหมั่นเพียรในการตั้งใจจริง พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไว้เป็นปกติ และเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ นี่เวลาปีนี้เราสอนก็จะพอปิด ไม่อนุญาตในระบบใดๆทั้งหมด อนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไป ระวังนะ พระก็ดีเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีใครก็ตามถ้าเลอะ ถ้าเลอะมาลายขับกันเมื่อนั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้ว รู้ว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามาก จำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไป ตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อบรรดาท่านทั้งหลายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติ ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่ หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่ อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสี่หมด ถ้าจะถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้ว และก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สามของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับเพื่อนอีกสองคนเข้าถึงฌานสี่ด้วยกันทั้งหมด แล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้ว ไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเอาจริงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้น และคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่พูดมาก ไม่รุ่มร่ามกับอำนาจของความรัก ไม่รุ่มร่ามกับอำนาจของความโกรธ ไม่รุ่มร่ามกับอำนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเอง ไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่แสวงหาลาภโดยการขอไม่มีเขตจำกัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอ้คนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระ มันเป็นโจร และต้องไม่มีการค้าขายใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจำเป็น ผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลนั้นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่เอาไปรวบรวมไว้เป็นสมบัติของตน นี่ได้เห็นว่าคนที่ทรงฌานเขามีความเรียบร้อยของจิตอย่างนี้ เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงฌาน จะเข้าสังคมใดๆก็ตามจะไม่มองดูความดีและความเลวของคนอื่น ไม่ติใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณ ไม่อกตัญญูต่อผู้มีคุณแม้แต่ผู้มีคุณก็เป็นนินทาทั้งๆที่เขายังไม่ทำอะไร กำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้ทรงฌานเป็นกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์ในอบายภูมิ และต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านบวชอยู่ ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระองค์สมเด็จพระบรมครูเอาละสำหรับวันนี้ การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกและควบคู่กับคำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร